สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญหลวงพ่อพัดรุ่น รวยมหาอำนาจหนึ่งร้อยปี เหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็น กล่องบรรจุสีดำครับ สกรีนด้วยสีทอง ด้านในก็จะเป็นโฟมสีขาวกับสีเขียว เหรียญรุ่นนี้น่าเก็บสะสมมากครับ เป็นเหรียญที่ ต้องบอกว่ามี มี กลที่ว่า ใครที่จะเอาเอาไปทำปลอมไปทำเก๊นี่ยากมากเลยนะ มาดูเหรียญแรกเป็นเหรียญลงยาสีส้มขอบดำลงยาจีวร นะครับ ด้านหลังเป็นเสือครับ สวยงามมาก อันนี้จะต่อโค้ดเป็นรูปพัดนะครับ จะเป็นรูปพัดแบบนี้ ดูนะดูเสือ ตานี่เป็นตานะครับ เล็บเนี่ย สุดยอดครับ ใครที่ว่ามีเก็บนี่ไม่ต้องกลัวว่าเป็นของเป๊กของเก๊เลยอนาคตนี่ผมว่า ปลอมนี่ยากมากเลย ดูหน้าหลวงพ่อนะครับ ตา ตาหลวงพ่อชัดเจนมาก การลงยาก็สวยครับรุ่นนี้ อ่าด้านบนวนห่วงนี้ก็จะเป็น เลขเก้าสองตัว อ่าเหรียญต่อไปเป็นลงยาแดง ขอบน้ำเงิน อ่าเหรียญไอเนี้ยจะพิเศษจะเป็น masterpiece ลงยา เสือด้านหลัง ลงยาเสือก็เป็นลงยาเสือแบบนี้ อันนี้ก็จะจำนวนการจัดสร้างลงยาเสือด้านหลังเนี่ย masterpiece จะน้อยน้อยกว่าไม่ลงยา ก็น้อยมากเลยครับ เดี๋ยวจะมาดูการลงยาเสือ ดูดูการลงยาเสือ สวยครับ มีลายด้วย ต่อโค้ด เก้าห้า เหรียญในร้านเรานี่ส่วนมากก็จะเป็น เหรียญ อาปาก้าซะส่วนใหญ่ครับ ถ้าใครติ่งอาปาก้าก็เข้าไปดูในร้านเราเลย ก็ถ้าเปิดลุ้นก็ แล้วแต่ดวงครับจะเจอหรือไม่เจอ แต่เนี้ยเราเรียกมาให้เนื้ออัลปาก้าเกือบทั้งร้านนะครับ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านเราก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้า อันนี้จะเป็นลงยาเขียวครับ ก็จะ masterpiece เหมือนกัน ลงยาหลังเสือ number code ห้าสี่ แล้วก็ลงยาฟ้า ลงยาฟ้านี่เป็นลงสีฟ้านี่เป็นสีประจำวันเกิดของหลวงพ่อนะครับ จมูกร้อยทุกเหรียญนะครับ เสือคมมากเลย อันนี้ก็จะลงตอก number code ห้าแปด อันนี้ก็จะลงยาเหลือง ขอบแดง เนื้ออัลปาก้าซาตินเช่นเช่นกันครับ ลูกลายเสือ เหรียญรุ่นนี้ที่ที่ผมว่าปลอมยากนะคือมันจะมีจุดสังเกตนั่นคือลายเสือละ ดูเส้นขนของเสือ อันเนี้ย จะปลอมยากมากเลยถ้าว่าเป็นเหรียญเก๊นี่ก็ พวกลวดลายเสือแล้วก็เส้นขนของเสือเนี่ย จะ แทบจะไม่เห็นเนี่ย ถ้าเห็นก็เห็น ไม่ค่อยชัด มองตาหลวงพ่อ จมูกลอยนะครับ แล้วอันที่ว่า จุดสังเกตอีกจุดนึงถ้าเป็นเนื้อเพียวนะครับถ้าเป็นแบบไม่ลงยานี่จะเห็นง่ายมากเลย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อชุบทองนะครับ สังเกตที่ เส้น เส้นสายฝนครับอันนี้เส้นสายฝนก็จะเป็นออกทำนองเส้นสายฝนเส้นรัศมี เห็นไหมครับจะเป็นเหมือนเส้นรัศมีของหลวงพ่อ ถ้าเป็น เหรียญเก๊เนี่ยผมคิดว่า เส้นสายฝนตรงเนี้ย น่าจะไม่มีถ้ามีก็ จะไม่ลึกจะเห็นได้ไม่ชัด เนี่ยเดี๋ยวดูส่องดูใกล้ๆนะเห็นไหมครับ เส้นรัศมีสายฝนนี่แหละ ที่ว่าถ้ามีกีขึ้นมาก็ จะทำยาก คือลวดลายหน้าหลวงพ่อรอย ย่นของหลวงพ่อ หน้าหลวงพ่อนี่จะชัดเจนมากเลย ถ้า เหรียญเนี้ย ต้องขอบอกเลยว่า ทุกเหรียญที่ผมดูเหรียญของ หลวงพ่อพัดมามีเหรียญรุ่นนี้แหละ รวยมหาอำนาจ จะทำมาละเอียดมาก คนแกะบล็อกนี้ละเอียดมาก ปลอมนี่คือปลอมยากมาก กี้นี่ ต้องบอกเลยกี้นี่น่าจะเป็นงานที่ยากมากเลย จะดูง่ายมากเลยนะ และจุดสังเกตอีกจุดนึง ผมไม่รู้ว่านี่จะเป็นเนื้อแค่เฉพาะอัลปาก้าหรือว่าอะไรหรือเปล่า จะมี จุดเล็กๆอยู่ด้านหลัง อยู่ตรงห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เห็นไหม จุดตรงนี้แหละ จุดนี้น่าจะเกิดมาจากบล็อกครับ จะเป็นทุกเหรียญนะครับ เหรียญอัลปาก้า จะมีทุกเหรียญ แต่เนื้ออื่นนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่านะ ถ้าใคร มีหรือไม่มียังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วย อ่า แล้วมาดู เนื้อชุบทองพ่นทรายนะ มีเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ แต่ผมไม่รู้ว่า เนื้อทองแดง เนื้อทองทิพย์ พวกนี้จะมีไหม นะครับ อันนี้ อันนี้ก็มี เส้นสายฝนของ อ่า อันที่ลงยานี่ก็จะดูยากหน่อย แต่การคุ้ยพื้นลงยาเนี่ย จะเป็น จะเหมือนเหมือนกัน สวยครับงานสวย ก็ ใครที่ยังไม่เก็บก็ ให้รีบเก็บเลยนะ เหรียญรุ่นนี้อนาคตนี่มีแน่ เสือ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเสือสวยมาก โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละ ใครสนใจก็ คลิกเข้าไปใน Lazada ครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แหละ ถ้าสนใจก็ หาเช่าบูชากันได้เลย เนื้ออัลปาก้าซาตินครับ เป็นรายการที่ผมเอามาให้ดูนี่แหละทั้งหมดเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ